สาวสวงสุดาครับ สมหง เป็นผู้ค้นหารูปภาพนะครับ และสอง นางสาวการดาอินมณี เป็นผู้ค้นหาข้อมูล สาม นางสาวชลดาสุขล้น เป็นผู้ตัดต่อ และน้องสุดท้ายนะครับ นายเกรียงไกรบุญโสม ผู้ใช้เสียงนี้นะครับ เราจะมาเล่าประวัติบาสเกตบอล การถือกำเนิดขึ้นของกีฬาบาสเกตบอลเกิดขึ้นที่เมืองสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เราจะมาเล่ากฎกติกาบาสเกตบอลต่อนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ต้องใช้มือเล่นลูกบอล สองนะครับ แต่ห้ามถือบอลวิ่ง สามนะครับ ผู้เล่นสามารถยืนได้ทุกพื้นที่ของสนาม สี่นะครับ ผู้เล่นห้ามปะทะหรือถูกตัวกัน ห้านะครับ จะมีห่วงติดตั้งไว้เหนือพื้นสนามกับเส้นเขตสนามสูงจากพื้นประมาณ สิบ ฟุตนะครับ หกนะครับ การกระทำตามข้อ สาม ถึงข้อ ห้า ถือว่าเป็นการฟาวล์ เจ็ด หากผู้เล่นทีมเดียวฟาวล์ติดต่อกัน สาม ครั้ง ให้นับคะแนนแก่ฝ่ายตรงข้าม แปด นับคะแนนเมื่อลูกบอลเข้าห่วงไปแล้ว หรือยังค้างที่ก้านห่วง แต่ผู้เล่นฝ่ายป้องกันไปสัมผัสหรือกระทบประตูก็นับคะแนนให้เช่นกัน เก้า หากลูกบอลออกนอกสนาม ให้ส่งบอลเข้ามาเล่นในจุดที่บอลออก สิบ กรรมการผู้ร่วมตัดสินมีหน้าที่คอยจดบันทึกการฟาวล์ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ